และวันนี้ก็มาถึงจุติใหม่อีกแล้วครับสำหรับ meta ใหม่ในเกม Modern Warship เจ้านี่ขนขิงเข้ามาในเกม Modern Warship ในเรือ ไม่ว่าจะเป็นกลางเรือท้ายเรือ ปืนระเบิด หรือว่าปืนใหญ่หรือว่า missile ปืนลอง เจ้านี่ขนขิงมาอย่างเยอะ ไม่ว่าจะเป็นปืนต่อต้านเรือดำน้ำของ autogun ที่เขาขนมาทั้งขิงทั้งไล่ ทั้งยิงเรือดำน้ำได้ ทั้งต่อกรกับตอร์ปิโดได้ มันโหดขนาดไหนเพื่อนๆ ไปรับชมกันเลยละกัน ยินดีต้อนรับกลับมาอีกครั้งในเกม Modern Warship อยู่กับผม เทีย เอ็ก Bon Bon วันนี้เราพูดถึงเจ้าเรือลำนี้นะครับ นี่เลย ไอ ที FREMM Evo นั่นเองนะครับสำหรับ ไอ ที FREMM Evo เป็นโครงการพัฒนาเรือฟรีเกตของอิตาลีนะครับและเมื่อปีที่แล้วนี่เอง เขาเพิ่งประกาศจะสร้างเพิ่มอีกสองลำสำหรับเจ้า FREMM Evo รุ่นใหม่ และแน่นอนเดือนนี้เป็นเดือนแรกที่เขาเริ่มต่อเรือลำนี้ขึ้นมา และมีกำหนดส่งมอบในปี สองพันยี่สิบเก้า ส่วนลำที่สองจะส่งมอบในปี สองพันสามสิบ เจ้านี่ได้รับการพัฒนาระบบป้องกันทั้งอากาศใต้น้ำขั้นสูงแบบใหม่ล่าสุดมีเรดาร์ที่พิเศษมากนะครับ บอกเลยว่าเจ้าลำนี้ในชีวิตจริงมีอยู่จริงนะฮะ แล้วก็เป็น meta ใหม่ที่เข้ามาในเกมด้วย พร้อมกับ autogun ที่เป็นระบบป้องกันภัยเรือดำน้ำ แถมยังจัดการตอร์ปิโดของศัตรูได้ด้วย โอเค เรามาว่าถึงอาวุธของมันอย่างแจ่มเลยนะกันนะสำหรับอันนี้เลยที่เป็นไฮไลท์นะฮะ ในเกม Modern Warship ที่เข้ามาใหม่ เจ้า เอ็ม พี แอล เอส ของ FREMM Evo เป็นระบบต่อต้านคุกคามใต้น้ำแบบถอดชิ้นส่วนอัตโนมัติ เอกลักษณ์คือโจมตีตอร์ปิโดและเรือดำน้ำข้าศึก เป็นยังไง ใครยังไม่เคยเห็นไปดูกันครับ คุณดูเรือดำน้ำ อาร์ เอฟ Dmitry Donskoy นะครับ ลำนั้นให้ดี ตอร์ปิโดได้ออกไปโจมตีศัตรูอัตโนมัตินะครับ ซึ่งทำ damage ได้ชุดละ สามหมื่นเก้าพัน แล้ว reload ไวขนาดนี้ เรือดำน้ำเหรอครับ จะอยู่ได้ ผมบอกเลยว่า patch นี้เป็น patch ของ ไอ ที FREMM Evo นะครับ ที่จะมาต่อกรกับเรือดำน้ำที่จะเกิดขึ้น ไม่ต้องยิงไม่ต้องกลัวหมด ยิงออกเรื่อยๆ เรือดำน้ำเบลกรอสที่ว่ารอนาน ก็โดนเจ้านี่ด้วย แถมปืนใหญ่ก็ยังยิงใต้น้ำได้อีก โอ้ นี่มันคือ meta ใหม่ที่เกิดขึ้นในเกมแล้วนะครับทุกคน ไม่พูดพร่ำทำเพลงมาต่อกันเลยนะครับสำหรับมาถึงตรงนี้แล้วก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วย และเรามาดูในเรื่องของการเล่น ไอ ที FREMM Evo อีกทีนะฮะ เรามาพูดถึง status ของมันก่อนนะครับ status คร่าวๆเนี่ย เพื่อนๆดูนะครับ ความแข็งแกร่งทนทานเนี่ย สี่แสนสามหมื่น ห้าพันห้าร้อย นะครับ เป็นฟริเกตที่เลือดพอประมาณ ความเร็ว ยี่สิบหกจุดแปด นอต ไม่น้อยหน้าใคร ความคล่องตัว เก้าจุดหนึ่ง ระยะการมองเห็น สิบเอ็ดจุดสอง ถือว่าระยะไกลใช้ได้ ทัศนวิสัยบนอากาศมองเห็น สามจุดสองหก นะครับ ระยะการมองเห็นบนผิวน้ำ สามจุดหกเจ็ด และระยะการมองเห็นใต้น้ำ สองจุดหนึ่งแปด การพรางตัว สี่ นะครับ สี่ กิโลเมตร แล้วก็ค่าปรับเคลื่อนไหวอันนี้ไม่เข้าใจนะฮะว่าเขาให้ไว้ทำไม จุดห้า แล้วก็ข้อมูลสอดเนี่ย ห้า นั่นระยะสปอตเขาไม่ธรรมดา เพราะฉะนั้นเจ้าเรือลำนี้จะเกิดมาเพื่อเพื่ออะไร เพื่อนๆก็ ลองคิดดู ผมว่ามันเกิดมาเพื่อการทำลายล้างสำหรับ ไอ ที FREMM EVO แน่นอนครับมาพูดถึงอาวุธเขาติด missile มาให้ สอง ชุดใน หนึ่ง ปุ่มกด หรือว่า สอง burst ใน หนึ่ง ปุ่มกดนะครับ ปืนใหญ่ สอง burst ใน หนึ่ง ปุ่มกดเหมือนกัน ปืนใหญ่จะอยู่หน้าเรือกับท้ายเรือนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงเรือมันสั้น ทำให้การใช้ปืนใหญ่ไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ Lion Fist ปืนใหญ่ที่ต้องกดยิงค้างหน่อยนะครับสำหรับปืนใหญ่ Lion Fist เจ้านี่ทำ damage ห้าร้อยแปดสิบห้า ครับ ยิงทั้งหมด ยี่สิบ นัด ก็เท่ากับประมาณ ห้าพันแปดร้อยห้าสิบ ยิงประมาณ หมื่นหนึ่งนะ พิสัย เก้าจุดห้าสาม กิโลไกลใช้ได้ครับ เป็นปืนล็อกนะครับ ที่ยิงได้ไกลใช้ได้ เวลาบรรจุ สามจุดเก้าเก้า เท่านั้นเอง ต่อมาปืน Bofors เอ็ม ห้าสิบ ยิงได้ทั้งผิวน้ำใต้น้ำเจ้านี้ลูกละ สี่พันสี่ร้อยยี่สิบ ออกทั้งหมด สี่ ลูกนะครับ ติดคีได้ด้วย ให้มาทั้งหมด สี่ ป้อมเลยด้วยกัน เออ นี่เขาให้ missile สอง ปืนใหญ่ สอง ปืนใหญ่รอง สอง แถมให้ปืนระเบิดอีก สี่ ยังไม่จบให้ระบบต่อต้านเรือดำน้ำมาอีก สอง ป้อม เอ็ม พี แอล เอส เจ้านี่อันตรายมากนะครับ ยิงทีนี่เรือดำน้ำจุกแน่นอน สำหรับลูกหนึ่งที่ยิงออกไปคือ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ อย่างที่เห็นนะครับ ยิงออกไปกระสุนใน magazine มี สาม นัดนั่นเอง เวลาโหลดแค่ สี่จุดสองศูนย์ นะครับ เราก็เลยเห็นมันทำ damage ได้ถี่มาก เอาง่ายๆว่าถ้าเทียบกับตอนนิวเคลียร์ สิบ วิเนี่ย เจ้านี่จะใช้เวลาทั้งหมด สิบสอง วิในการทำ damage แสนหนึ่งนั่นเอง ยังไม่จบเพียงเท่านั้น ยังมีระบบต่อต้านอากาศยานที่เปลี่ยนได้อีก สาม ป้อม ผมแนะนำไม่รู้จะใส่อะไรให้ใส่เป็นกาปันนะฮะ เพื่อระบบป้องกันที่ยอดเยี่ยม แอตเตอร์ สามสิบบล็อก หนึ่ง เอ็น ที เป็นเซตที่มากับตรงกับเรือเลยนะครับ เอกลักษณ์คงที่ ถือว่าอิตาลีมาตรงสุดแจ๋ว คุณว่ามันโหดไม่โหด คุณมีความคิดเห็นยังไง เกี่ยวกับ ไอ ที FREMM EVO ใครได้แล้วมาคอมเมนต์กันนะครับ และเดี๋ยวผมพาไปดู gameplay เจ้า ไอ ที FREMM EVO ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ด้วยนะครับ และก็ขอบคุณทุกวันเกิดที่ donate เข้ามานะครับ ขอบคุณมากจริงๆครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ว้าว มีฮีโร่ว่ะ คนไทยมั้ยน่ะ ภาษาเหมือนคนไทย
Distance five two zero. The enemy is increasing speed. Ready to fire.
เช็คเช็คไปลูกหนึ่ง เช็คไปเก้าหมื่น เช็ค เช็คเช็คไปดิ แตกไปดิ แล้วโดนไปไง โดนไปไง แตกไส้หนูหูตอร์ปิโดเยอะจัด ใครใครห้าวใครห้าว อย่ามาห้าวพี่น้องชาย แล้วต่อหน้าต่อตา ไปเลยฮะหายไปมีคนห้าวมาใส่มา ใส่มา ถอยถอยนิ่งๆไว้ โอ้โหแล้วบังพอดีเลยพี่น้อง พี่น้องบังพอดีเลยอ่ะ งานเข้าแล้วพะโล้ยายนงเรือเรือเพลิน อะไรวะ มันบอกให้ผมคำเฮียไปหามันนะครับ ตาเอ๋ หวัดดีครับ แตกไปหนึ่ง มาดิครับ ก็มาดิครับ มาดิครับสองหนึ่งนะครับ <laughs> ทำ damage ไปล้านสี่เก้านะครับโดยใช้ปืนโชกุนไปหกแสนสองอ่ะ missile สองแสนนะครับแล้วก็ปืนระเบิดไปสามแสน autogun ปืนใหญ่ไปอีกสองแสน autogun ไปเท่าไหร่เนี่ยห้าหมื่น ไปกันต่อ เฮ้ย deathmatch อย่างนี้ก็เรียบร้อยดิครับโอ้โหแล้วเจอ yamato เอาอะไรไปสู้เขาเนี่ย หล่นน้ำเรียบร้อยเสร็จเราครับหนึ่งลำ เจอใครอีกอะอ้าว เจออันนั้นใกล้ๆเลย สับ ไถไปดิไถไปดิ โอ้โหจะแตกจะแตก ปืนกลมันไม่ดีตรงนี้มันไม่รัวนะครับ โอเคได้มาสอง เจอซัมวอลอีกโอ้ลิทแมน โอ้โห โดนสองทางครับไม่น่ารอดครับ อีโวเหมือนกันด้วย โอ้ย รัวๆขนาดนี้ โอ้ยไม่เราเกิดไกลเสียงปืนจากนู้น โอ้ย yamato อยู่อ๋อเคิร์ดนี่หว่า มันหนีไปแล้วว่ะ โอ้ไม่ต้องยิงระเบิดก็ได้เรามี เรามี yamato อยู่ ข้างๆ yamato เราโผล่ไปนี่เราซนโวเลยปะเนี่ย โอ้โหพอดีเลย เสร็จเราไหม โผล่อีกทีเดียวเออยิงจะแตกยิงกันแตกครับ หายไปดิครับ แล้วผมเก็บสี่แล้วอะ โคตรชิล auto gun ก็สามารถทำลายตอร์ปิโดได้นะฮะ หมุนหมุนหนึ่งทีเช็คนะครับ อยู่ไหนจ้า อีก one shot ฉันก็ชนะแล้ว เสียงยิงอย่างนู้น เสียงยิงเรียกหาเรา อ้าว หายไปดิครับ ชนะเลยโอ้โหโหดจริงว่ะ โคตรเอาเรื่องทำ damage ไปสองล้านสี่นะฮะ โชกุนอย่างเดียวทำไปล้านหนึ่ง scav ทำไปห้าแสนเจ็ดปืนใหญ่รองทำไปสองแสน ปืนระเบิดทำไปสี่แสนแปดโอ้โห autogun ทำไปแสนสองเบ็ดเสร็จอยู่สองล้านสี่เก็บที่หนึ่งอะครับ คือถ้าถามว่า ไอ ที FREMM Evo โหดไหมก็ ผมบอกเลยว่าแม่งโหด โหด โหดมาก เป็นไงล่ะ จบกันไป สำหรับ ไอ ที FREMM Evo เรือฟริเกต อิตาลี ยุคใหม่ที่โหดเหี้ยมใช้ได้ ถือว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่ ถ้าทีมไม่มีเรือกำจัดเรือดำน้ำนะครับ เจ้านี่จะเป็นพระเอกในเกมแน่นอน ใครที่ได้มาแล้วก็มาโม้หน่อยนะครับว่าตกลงเล่น ไอ ที FREMM Evo เนี่ย มันโกงอย่างที่ผมบอกไปไหม มันเก่งอย่างที่ผมบอกหรือเปล่า มันคุ้มที่วันสุดท้ายพี่ๆเขาจะเสี่ยงดวง เพื่อเอาแต้มเนี่ย ไปทำไปซื้อเจ้า ไอ ที FREMM Evo หรือไม่ ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับ ส่วนผมจะสรุปข้อดีของเจ้านี่เลยแล้วกันนะครับ แบบเจาะจงไม่ แถหนึ่ง อาวุธเยอะครับ เยอะมาก มันมากเล่นเมื่อยมาก นะครับ สอง ระบบป้องกัน ถือว่าแปลกใหม่ในเรื่องของ autogun นะครับนะเพราะว่าสามารถกันตอร์ปิโดให้เราได้ และก็กันเรือดำน้ำได้ ถือว่าแปลกใหม่ดี แต่ก็ถือว่ากันตอร์ปิโดได้ส่วนหนึ่งก็ถือว่าดีแล้วนะครับ เพราะเราไม่ต้องใช้ถึงกับ ต้องใช้ตัวล่อใต้น้ำถือว่าเจ๋งอยู่เหมือนกัน แล้วเรือผิวน้ำเนี่ยยังไงซะก็โดนตอร์ปิโดอยู่แล้วนะครับ ถ้าไม่มีปืนระเบิดเนาะถือว่าเป็นแพ็กเกจที่มาด้วยกันเยี่ยมเลย ต่อมา ความเร็วตัวเรือครับที่เป็นฟริเกต และรูปร่างที่ไม่ได้ใหญ่เทอะทะ ทำให้การเล่นเนี่ยง่าย แถมแบกปืนมาสองกระบอกทำให้มันเล่นง่ายยิ่งกว่าเดิมอีก เอาง่ายๆว่าเจ้านี่ถ้าชอบระบบโจมตีแบบครบครันเนี่ย missile ปืนระเบิด ปืนใหญ่เล็ก ปืนใหญ่รองที่ยิงเครื่องบินได้เนี่ย ก็ Bofors ที่ยิงใต้น้ำแล้วผิวน้ำได้เนี่ย แถมมี autogun ที่ยิงใต้น้ำได้อีก มันจะมีอะไรโหดไปกว่านี้ครับ บนฟ้าก็ไม่กลัว ใต้น้ำก็ไม่กลัว ผิวน้ำก็กระจอกไปเลย เพราะฉะนั้นแล้ว meta ใหม่ ไอ ที FREMM Evo เป็นอย่างที่ผมพูดหรือเปล่า มาเม้นคุยกันใต้ช่องนะครับ ข้อเสียของลำนี้นะครับที่ผมเห็นหลักๆเลยนะครับ คือปืน Lion Fist อันเนี้ยมันไม่ยิงอัตโนมัติให้นะครับ มันมีข้อดีคือมันล็อกเป้า มันยิงเครื่องบินได้ใช่ไหม แต่มันไม่ยิงอัตโนมัติให้ทำให้การยิงบางทีเนี่ย เราอยากให้มันมีปุ่มกดเปิด auto ปิด auto นะครับ ในการยิงอัตโนมัติด้วย เพื่อให้มันเล่นง่ายมากขึ้นกว่านี้นั่นเอง ที่เหลือก็ไม่มีแล้วครับ เจ้านี่ทำได้ดีเกินคาด รายละเอียดข้อมูลของเรือลำนี้ก็มีเท่านี้ เอาเป็นว่าวันนี้สนุกมากเลยนะครับ ในการเล่นเรือลำนี้ แล้วพบกันใหม่อีกทีใน อี พี หน้าครับ โชคดีเจอปืนครับวัยรุ่น ฝันดีราตรีสวัสดิ์